มีมาเบิ่งจักสองแก้วให้นี่
ตำข้าวปุ้นแซ่บๆแซ่บๆ
มีแต่เบียร์ให้ได้กินนะยาแหละ โอ้กูว่าจะนั่งกินเบียร์อยู่เงิน
อู้ เอ้ยกินแบบบ่ไล่
เออสำนีวะ เกินจะลง YouTube ไปถ่ายอาซานางใหญ่ดิ
เออ
เปิดเพลงอัตู้ไปนั่งเปิดเพลง
อยู่หลักสามมันเอาเลยนะแถวหลักสาม
ตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้น
มึงบอกเอาน้ำร้อนลวกหน่อย
เนาะ
อืม
กินมาติเอ้า เบิ่งอย่าตอนกินที่นะ
ปิดเลย
โอ้ โอ้รสชาติเป็นจั่งใดรสชาติ เผ็ดบ่คือ
มันจะทางนะบ่ต้มมันเนี่ยวะ
ครับครับ
อืม อืม ยั่วๆโดดนี่นี่มีแต่หมักพริกนี่
อันมึงไล่สดไปซะแล้วบุรีมึงไม่กิน
อืม อืม
นี่มันนอนห้ามว่า
อ่าคำมุกๆคำมุกๆโดดเนี่ย
มันนอนห้ามมาไฟยังอยู่บ่ไฟนั่นจ้ะ
คำมุกๆโดดเนี่ย นี่นี่ คำมุกๆมันเฮ็ดเนี่ย
มันว่ามันหานหายไปน้ำเหลาน้ำสมองน้ำเหลาเบิ่งจ้ะ